งั้น ผมขอสอนกระดาษการสินทรัพย์ถาวรก่อนนะฮะ เพราะว่ามีบางคนเขา ไม่ได้ทำ เอาสินทรัพย์ถาวรนะ คือบังเอิญคลาสเรามันเล็กมาก มันไม่สามารถจำแนกเป็นสองกลุ่มได้ อ่ะสินทรัพย์ถาวรนะฮะ คือถ้าผมจะปล่อยไปมันก็ยังไงเดี๋ยวบอก
อ๋อของคราวที่แล้ว
สินทรัพย์ถาวรยังไม่เคยพูดเลย
ไม่ค่ะเอกสารของคราวที่แล้ว
คุณไม่ได้มา คุณก็ต้องนั่งรถไปเอาแล้วล่ะ บ้านคุณอยู่ไกลไหมเนี่ย
ไกลมาก
<laughs> สินทรัพย์ถาวรนะฮะ เอาโจทย์กันมาใช่ไหมฮะ เอามา ถ้าไม่เอามาผม มีอยู่มั้ง มี สินทรัพย์ถาวรเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วออกก็ไม่ได้หมายความว่ารอบนี้จะไม่ออกนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้อะแต่ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ที่ควรต้องทำ ดูหน้าแปดขีดสิบสองนะครับ หน้าแปดขีดสิบสองเนี่ยผมจะอธิบายโจทย์ให้ฟังก่อน เขาบอกว่า จริงๆโจทย์เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ ผมก็เลยต้องอธิบายให้ฟังด้วย เขาบอกว่าเขามีที่ดินนะฮะ ไว้สำหรับตั้งอาคารสำนักงานโดยซื้อมาราคา สองล้านเก้าแสนสามหมื่น ที่ดินนะฮะ สองล้านเก้าแสนสามหมื่น ที่ดินไม่คิดแค่เสื่อมราคานะครับ ที่ดินนี่ตรวจสอบง่ายเลย คือตรวจสอบกับโฉนดเลย ข้อสองมีอาคารที่เป็นอาคารสำนักงานของบริษัทนะครับ ได้มาณตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง ราคาทุนคือ สองล้านเก้า คือก่อสร้างเองนะฮะ มีราคาทุน สองล้านเก้า คิดค่าเสื่อมราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยานพาหนะมีสามคันนะครับ คิดค่าเสื่อมราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีรถสามคัน มูลค่าคือ สี่ล้านสี่แสนสามหมื่นหกพัน บาท รถยนต์นะฮะ ตัวรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวมีปัญหา เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟัง อุปกรณ์สำนักงาน ก็ มีสามชนิดนะฮะ เครื่องปรับอากาศ เครื่องพิมพ์ดีด เครื่องถ่าย เครื่องคอมพิวเตอร์ ได้มาเมื่อ เมื่อปี เอ็กซ์ หนึ่ง ตอนต้นปี ส่วนเครื่องถ่ายเอกสารได้มาณตอนสิ้นปี ปลายปลายปี ได้มาเดือนกันยายนตอนสิ้นเดือน ถามว่าต้องคิดค่าเสื่อมราคาเดือนกันยายนไหมฮะ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดดิ มันสิ้นเดือนกันยาแล้ว
ยี่สิบเก้า เขาบอกว่ามีสามสิบวันค่ะอาจารย์
อ่า ก็คือจริงๆก็ต้องคิดนะนะ วันหนึ่งใช่ป่ะ ทางภาษีก็คำนวณหนึ่งวันด้วยใช่ป่ะ คำนวณเป็นวันใช่ไหม
สองวันค่ะอาจารย์ ยี่สิบเก้า
เออ สองวัน ยี่สิบเก้า สามสิบนะ เออ คิดคิด
แบบแบบเมื่อกี้ไม่น่าได้ตังค์เนาะ
เอ้ย มันผิดชนิด
อ๋อผิดชนิด
อ่า โอเค แต่ว่าใน ในตัวอย่างเขาคำนวณเป็นเดือนเลย เขาไม่คำนวณเป็นวัน เขาง่ายกับการสอน
ไม่ไม่มี
ไอ้คุณ อะไร นี่ผมซื้อมากางเกงนะเนี่ย ผมกลัวผมจะง่วงตอนที่สอน บริษัทนี้ก็เสื่อมราคาตามวิธีเส้นตรงนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทก็ไม่เคยมีการตรวจนับสินทรัพย์เลย รวมทั้งไม่มีการระบุรหัสประจำของสินทรัพย์ และทะเบียนสินทรัพย์ด้วยนะฮะ อันนี้คือโจทย์ คราวนี้เมื่อเราเจอโจทย์แล้วเรารู้ว่าสินทรัพย์มีกี่ตัวฮะ ที่ อาคารยานพาหนะและอุปกรณ์มีห้ารายการ เห็นไหมฮะ มีห้ารายการนะครับ พอมีห้ารายการเราก็มาทำกระดาษทำการหลักกันก่อนเลย รหัสอะไรฮะเนี่ยดัชนีอ่ะ H H รหัส H นะฮะ ทุกคนก็มีช่องกันอยู่แล้วใช่ป่ะ
สินค้าคงเหลือ วันที่เราทำ ผู้จัดทำ ก็หลังจากวันนี้ไป หลัง เราต้องทำหลัง
ก็เริ่มต้นนะฮะ ผมก็ใส่ชื่อของสินทรัพย์ก่อน ดูในงบทดลองนะฮะ ที่ดินคือเลขที่บัญชีหนึ่งสามห้านะฮะ เขียนที่ดิน ต่อไปหนึ่งสามหกก็คืออาคาร ดูจากงบทดลองนะฮะเขาให้เลขที่บัญชีมา แล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์ก็คืออุปกรณ์ หนึ่งสี่สองก็คือยานพาหนะ ตัวเลขที่เรามาใส่เนี่ยมันใช้นะตอนต้นปี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ต้นปี เอ็กซ์ สี่ นี่เราจะเอาจริงๆเราต้องไปดูจากกระดาษทำการปีก่อน ว่ามันมีราคาทุนเท่าไหร่ ถูกป่ะราคาทุนเนี่ยมันจะปีไหนมันก็คือตัวเลขเดิมราคาทุนถ้าไม่มีการตีราคาใหม่ใช่ป่ะดังนั้น ควรต้องไปดูจากกระดาษทำการปีก่อนแต่ว่าเขาไม่ให้กระดาษทำการปีก่อนมา ข้อนี้ไม่มีกระดาษทำการปีก่อนคราวนี้แล้วเราจะมีวิธีคิดยังไงฮะก็ดูจากโจทย์เลย
ค่ะ
โจทย์เขาบอกมา โจทย์ในหน้าแปดขีดสิบสองเขาบอกมาว่าที่ดินมีราคาตั้งแต่ได้มาคือ สองล้านเก้าแสนสามหมื่น ก็ใส่ได้เลยมันคือราคาทุน สองล้านเก้าแสนสามหมื่น อาคารโจทย์ก็บอกมาว่ามีราคาต้นทุนสองล้านเก้า อุปกรณ์ อุปกรณ์นี่มีปัญหานิดนึง
ซื้อเพิ่ม
คือว่ามันมันให้มามันคือมีมันมีการซื้อเพิ่มมาด้วยถ้ามันไม่มีการซื้อเพิ่มเราเอามาใส่ได้เลยใช่ไหมฮะแต่อันนี้มันมีการซื้อเพิ่มมาเดือนกันยายนเนี่ยดังนั้นเราก็เอายอดรวมทั้งหมดคือ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ลบที่ซื้อเพิ่มแสนเจ็ด มันก็จะกลายเป็นราคาทุนของสินทรัพย์ณตอนต้นปี โดยไม่รวมเครื่องถ่ายเอกสารนะฮะ ก็จะได้เท่ากับล้านสี่ ถูกต้องไหมฮะล้านสี่
ถูกค่ะ
ถูกต้องนะฮะวิธีการคำนวณก็คือเอายอดรวมทั้งหมดเลยนะตอนสิ้นปีเนี่ย ตัวนี้คือยอดรวมของอุปกรณ์ทั้งสิ้นเลยตอนสิ้นปีลบกับที่ซื้อระหว่างปี ดังนั้นส่วนที่เหลือก็คือล้านสี่ล้านสี่ก็คือยอดสินทรัพย์ณตอนต้นปีซึ่งเราก็เอาไปใส่ตรงนี้ ส่วนยานพาหนะ ได้มาตั้งก่อนปี เอ็กซ์ สี่ เลยใช่ไหมฮะดังนั้นก็
ยกมาเลย
ใส่มาเลยใช่ สี่สี่สามหก ก็หมดเอามาแล้วก็รวมยอด สิบเอ็ดล้าน หกแสนหกหมื่นหกพัน ปึ๊บ อันนี้คือกลุ่มหนึ่งนะฮะผมจะต้อง ให้เห็นความแตกต่างหน่อยว่ามันมัน ตารางมันใหญ่มากเลยนะฮะแต่มันแบ่งออกเป็นสองส่วนนะอันนี้คือฝั่งนี้คือราคาทุน ฝั่งนี้คือค่าเสื่อมสะสม เนี่ย สองส่วนแค่นี้แหละ ราคาทุนเดิมกับค่าเสื่อมราคาสะสมเดิมคำว่าเดิมก็คือณตอนต้นปีที่เรากำลังทำอยู่ ต่อไปเอาค่าเสื่อมสะสมมาใส่บ้างฮะค่าเสื่อมราคาสะสม เอาผมใส่อัตราก่อนดีกว่านะตรงนี้ อาคารก็คือปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอุปกรณ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยานพาหนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปมาดูในส่วนของยอดยกมาบ้าง ก็ยกมา หรือเรียกว่าคงเหลือนะคงเหลือ คงเหลือนะตอนต้นปีค่าเสื่อมราคาสะสมเอาค่าเสื่อมราคาสะสมที่ดินก่อนไม่มีเพราะมันไม่มีค่าเสื่อมราคาดังนั้นขีดผ่าน ต่อไปอาคาร
สี่
อาคารเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามีค่าเสื่อมราคาสะสมเท่าไหร่เขาให้อะไรมาบ้าง
เขาสร้างเสร็จตั้งแต่ห้ามกรา X หนึ่ง
โจทย์ไม่ได้ให้มาเลยใช่ไหมฮะเราก็จริงๆต้องดูกระดาษการปีก่อนนะถ้าไม่รู้เราก็คำนวณเอง ก็คือราคาทุนเนี่ยมันสองล้านเก้าแสนป่ะ
สามล้านเก้าแสนค่ะ
อ่ามันได้มาตอนปี x
X หนึ่ง
x หนึ่ง มันคิดค่าเสื่อมราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ถูกป่ะฮะ ปี x หนึ่ง x สอง x สาม ก็สามปีก็คูณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ก็จะได้ค่าเสื่อมราคาสะสมตอนต้นปี x สี่
สี่สามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
สี่สามห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ฮะ คือค่าเสื่อมราคาสะสมอาคารณตอนต้นปี ต่อไปค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์บ้างฮะค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์ตอนต้นปี
ที่คิดเป็นวัน
ค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์อุปกรณ์นี่มัน
สามร้อยห้าสิบสี่วัน
เออไม่ต้องคิดเป็นวันหรอกเพราะว่าโจทย์เขาไม่ทำมาเป็นวัน <laughs> ผมก็บอกเลยจะได้คำนวณเป็นเดือนไป
เป็นเดือน
ก็เต็มปีเลย
ก็เต็มปี
เต็มปีเลยป่ะฮะ
ล้านสี่คูณ
ปี
อันนี้พูดถึงอะไรฮะเนี่ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อุปกรณ์อาจารย์วันที่เก้ามกรา
อุปกรณ์ อุปกรณ์เอ่อได้มาตั้งแต่ปี เอ็กซ์ หนึ่งนะฮะราคาของมันเท่าไหร่ล้านสี่ป่ะของเก่า
ล้านสี่ค่ะ
ล้านสี่นะ
คูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ X หนึ่ง X สอง X สาม สามปีเหมือนกัน
ล้านสี่ คือเฉพาะก่อนปี เอ็กซ์ สี่นะฮะคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มปีเลยได้ป่ะ
สองแสนแปด
สองแสนแปดถ้วนเหรอ
ค่ะก็เต็มปี ล้านแปดคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์สองแสนแปดแล้วก็
x หนึ่ง x สอง x สามคูณสาม
คูณสามแปดสี่ศูนย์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 ค่ะ
สามสามปี แปดโอเค แปดแสนสี่
ห้าครึ่ง
เอ่อตัวยานพาหนะคิดยังไง เออลองคิดให้ผมหน่อยยานพาหนะ
ยานพาหนะ
ยานพาหนะ มันมีอะไรบ้าง
อ๋ออันนี้มกรากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาหกเดือน
ยานพาหนะนี่
สองเดือน
มีสองสาม
สองสามห้าหก
ห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์
บวกเก้าแสนหก
บวกเก้าแสนหกเลยนะผมบวกเป็นตัวเดียวเลย อ่ะคุณอังได้เท่าไหร่คุณกดอยู่ป่ะ
หนึ่งร้อยแปด
สามล้าน
คูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันป่ะ
คูณสองปี
ใช่
หนึ่ง
อ่าใช่นะคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือได้มาต้นปีได้เท่าไหร่ฮะคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
หกหกสามสอง
หกหกสามสอง
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ อันนี้คือเฉพาะไอ้สองตัวนี้
ก็คือที่ยกมา
อ่าไล่มาด้ามาด้าเอาด้วยป่ะ
อันนี้ไม่ครบ
มาด้ามันไม่เต็มปีถูกป่ะ
หกเดือน
ค่ะ
อ่ามาด้ามันก็เอาหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ คูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ
หก
หกหารสิบสองป่ะอ่ะ
คูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์คูณหกหารสิบสอง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์
รวมกัน
บวกเจ็ดเจ็ดสามสองร้อยเจ็ดเจ็ดห้าสองร้อย
เจ็ดเจ็ดห้า
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อย อย่าอย่าเพิ่งเขียนส่งลงไปนะอย่าเพิ่งเขียน บอกอยู่ตัวนี้มีปัญหา คำนวณมาก่อนอ่ะเราคิดว่ามันต้องเป็นเท่านี้คือค่าเสื่อมราคาเมื่อตอนต้นปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราคิดว่าเป็นเช่นนี้ คือถ้ามันไม่เป็นเช่นนี้ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดคิดเป็นวันถ้าเกิดตามแบบเอากันจริงๆอ่ะมันจะได้เท่าไหร่
หนึ่งห้า
เดือนกันยา
กรกฎา
กรกฎา
สามสิบเอ็ด
กรกฎา
ลบห้าบวกกัน
ก็สองวันถูกป่ะกรกฎาสิงหา
กรกฎาสิงหากันยาตุ
กันยา
ตุลาพฤศจิกาธันวาร้อยแปดสิบวัน
ตุลา พฤศจิกา
สามสิบค่ะ
ธันวา
สามสิบเอ็ด
รวมทั้งหมดได้เท่าไหร่ฮะ
หนูได้ร้อยแปดสิบ
เยี่ยมมาก อ่ะแล้วเกิดเราคำนวณตรงนี้มามันจะได้เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบบาท
ถ้าเกิดเป็นยอดเนี้ย
คูณ คูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยแปดสิบหารสามสิบห้า หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หกห้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หกห้าถูกป่ะ
จุดเจ็ดห้าค่ะ
เจ็ดห้า
จุดเจ็ดห้าจุด จุดเจ็ดห้า
จุดเจ็ดห้าอีก
ค่ะ
งั้นเราก็จะเอาตัวนี้ไปลงกับตัวนี้ใช่ไหมฮะ เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ค่ะแทน
แทน
ไปแทนอ่ะก็ลงกับตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะได้ยอดเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดสามหกหกห้า
งั้นผมจะให้ดูตัวเลขเปรียบเทียบนะ
เจ็ดเจ็ดสาม
ได้เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสามหกหกห้า
หกหกห้าจุดเจ็ดห้าโอเค
จุดเจ็ดห้าค่ะ
งั้นตัวเลขสองตัวเลขนี้มันต้องเป็นตัวเลขสองตัวเลขนี้เท่านั้นในฐานะที่เรารู้เรื่องบัญชี โอเค คราวนี้งั้นเราจะใส่เท่าไหร่อะตรงเนี้ย ก็ใส่ตามไม่รู้ตัวเลขตัวใดตัวหนึ่ง ถูกป่ะฮะ
ค่ะ
อ่าคราวนี้ผมก็มีข้อมูลมาให้เพิ่มเติม ก็คือไม่ตรงหนังสือเลย ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าแล้วหนังสือเขาคิดว่ายังไง <laughs> บางทีตอนสอบมันจะเจอปัญหาเงี้ย หนังสือเขาคิดว่ายังไงเราจะทำยังไงดีให้รู้ว่าค่าเสื่อมสะสมมันเท่าไหร่
ดู
เราไปดูในงบทดลองได้ไหม
ดูทดงบทดลองไปงวด
อ่าดูงบทดลองไปงวดนะ
ตัว
อืมก็เต็มปีพอดี สี่สี่สามหกศูนย์ศูนย์
งบทดลองปลายงวดเนี่ยมันมียอดรวมอยู่ ยานพาหนะป่ะ
คูณยี่สิบ
มันมีเท่ากับหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อืม
อ่าผมรู้แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยแน่นอนเป็นอย่างนี้คราวนี้สองตัวนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนแล้วเพราะอันนี้คือสิ้นปี เอ็กซ์ สี่ มันก็จะมีของปี เอ็กซ์ สี่ กับก่อนปี เอ็กซ์ สี่ ใช่ไหมฮะเป็นอย่างนี้ป่ะอ่าในปี เอ็กซ์ สี่ เนี่ยเราคำนวณได้เลยมันเต็มปีแน่ ทั้งหมดเลยเนี่ยมันเต็มปี
ค่ะ
เมื่อทั้งหมดเลยเต็มปีมันเท่าไหร่อ่ะ
แปดแปดเจ็ดสองร้อย
คือทั้งหมดเลยเต็มปีเนี่ยมันก็คือการนำ
สี่สี่สามหก
ตัวยานพาหนะทั้งหมด
ค่ะคูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออถูกต้อง มันก็คือเอาสินทรัพย์ทั้งหมดเลยที่ได้มาทั้งหมดเลยเนี่ย
สี่สี่สามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์คูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สี่สามหก ศูนย์ศูนย์ศูนย์
คูณยี่สิบ
คูณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่
แปดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดสอง
แปดแปดแปดเจ็ดสอง
แปดแปดเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ถูกป่ะ
ร้อย
ค่ะ
ดังนั้นผมเดาได้เลยว่าถ้าเกิดก่อนปี เอ็กซ์ สี่ มันก็คืออ่านการนำยอดรวมลบตัวนี้ได้เท่ากับตัวนี้ถูกป่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าลบกันแล้วได้เท่าไหร่
แปดแปดหกแปดร้อย
แปดแปดหกแปดร้อย
แปดแปดหกแปดร้อย ถูกป่ะ
ค่ะ
เออตามหนังสือเขาใช้ตัวเลขนี้แต่เราคำนวณแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยก็ไม่ตรงกับเขา
ค่ะ
สรุปแล้วเราต้องใช้แบบไหนฮะ
ของเขาค่ะ
ไม่ใช่ของเขาเราไม่ใช่ของเขานะ คือจริงๆมันจะไม่มีปัญหาหรอกถ้าเรามีกระดาษทำการปีก่อนใช่ไหมอันนี้เราไม่มีไงแล้วเราก็ต้องอ่านโจทย์เขาว่าเขาหมายถึงอะไรเราไม่รู้ว่าไส้ในคืออะไรแต่ดูแล้วเนี่ยข้อมูลเขาคือตัวเลขนี้ดังนั้นจะใส่ตัวเลขไหนไม่ได้เลย ต้องใส่ตัวเลขของเขาอย่างเดียว ดังนั้นกระดาษทำการปีก่อนของเขาต้องเป็นตัวเลขเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดคำนวณกี่วันอะไรยังไงแต่มันตัวเลขนี้ ดังนั้นก็ใส่แปดแปดหกแปดศูนย์ศูนย์
ยกมา
ก็จบแล้วนะฮะ รวม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งหก
หนึ่งแปดร้อย